เทศบาลตำบลโชคชัย ขอเชิญพี่น้องชาวเทศบาลตำบลโชคชัย ร่วมรณรงค์รักษาความสะอาดและคัดแยกขยะมูลฝอยชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกิจกรรมทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล กำหนดการรณรงค์รักษาความสะอาดและคัดแยกขยะมูลฝอยชุมชน และรับบริจาคขยะผ้าป่ารีไซเคิลมีดังนี้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม หมู่หนึ่ง ตำบลโชคชัย หมู่ สิบสาม ตำบลโชคชัย วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หมู่สอง ตำบลโชคชัย หมู่สาม ตำบลโชคชัย หมู่ สิบสอง ตำบลโชคชัย วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หมู่สี่ ตำบลโชคชัย หมู่ห้า ตำบลโชคชัย หมู่ สิบสี่ ตำบลโชคชัย วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม หมู่หก ตำบลโชคชัย หมู่เจ็ด ตำบลโชคชัย หมู่แปด ตำบลโชคชัย วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม บริเวณศาลาบึงน้อยหมู่หนึ่ง หมู่สี่ ตำบลกระโทก หมู่เจ็ด ตำบลกระโทก หมู่สิบสอง ตำบลกระโทก วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม หมู่หก ตำบลกระโทก หมู่แปด ตำบลกระโทก หมู่เก้า ตำบลกระโทก และหมู่สิบสาม ตำบลกระโทก ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลโชคชัย ร่วมรณรงค์รักษาความสะอาดและคัดแยกขยะมูลฝอยพร้อมกันนะครับ หลังจากนั้นในวันที่ ห้า กันยายน เราก็จะมีกิจกรรมตั้งกองผ้าป่าและทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล รายละเอียดดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ออกขอรับบริจาคขยะผ้าป่ารีไซเคิล จากหน่วยงานร้านค้าในชุมชน และวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งขบวนแห่กองผ้าป่าขยะรีไซเคิล ที่บริเวณสนามกีฬาหน้าเทศบาลตำบลโชคชัย เวลา แปดนาฬิกา เคลื่อนขบวนผ้าป่าออกจากสนาม เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที ร่วมกองผ้าป่าที่บริเวณ หน้าศาลาวัดใหม่สะปทุม เวลา สิบนาฬิกาเก้านาที พระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ พิธีทอดผ้าป่าขยะรีไซเคิล รวบรวมขยะและจำหน่ายขยะรีไซเคิล เวลา สิบเอ็ดนาฬิการ่วมกันถวายภัตตาหารเพลเป็นอันเสร็จพิธี ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงดลบันดาลประทานพรให้กับผู้ร่วมบริจาคขยะรีไซเคิลในครั้งนี้ด้วยเทอญ